ล้ำหน้าโชว์แจกของรางวัลให้กับคุณผู้ชมแฟนรายการนะครับแจกต่อเนื่องมาเป็นเวลา1เดือนเต็มแล้วนะครับวันนี้วันที่26มกราคมนะครับ แจกมาโอ้โหนี่ครั้งที่30แล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่าเราจะมีของแจกเยอะขนาดนี้นะครับจุดเริ่มต้นจากการที่ จริงๆจุดเริ่มต้นเลยคือทาง OnePlus ให้มาให้ลำโพงบลูทูธมา7ตัว แล้วผมก็มีสต็อกของหูฟัง Ugreen อยู่ประมาณหนึ่งประมาณ 6-7 ตัวเหมือนกันก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยเอา2อันนี้มารวมกันน่าจะแจกของข้ามปีได้นะอะไรเงี้ยนะได้สักประมาณ15วันนี่แล้วไปไปมาๆก็เลยคิดว่างั้นเราไปดูของในรอบๆตัวเราเนี่ยอะไรที่ลูกค้าให้มาแล้วเราคิดว่าเราไม่ได้ใช้โดยเฉพาะหูฟังผมแจกหูฟังไปเยอะมากนะฮะน่าจะโอ้โหหลายสิบตัวแล้วนะฮะนี่แจกรวมกัน30รางวัลวันนี้เป็นวันที่30ครับของรางวัลวันนี้เหลือเชื่อมากๆผมไปหามือถือเจออีกเครื่องหนึ่ง <laughs> คุณผู้ชมครับอันเนี้ยหลงอยู่ในโกดังผมนะฮะ Infinix S5 ครับ ขออภัยด้วยที่รุ่นเขาอาจจะเก่านิดนึงนะครับคือมือถือตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นสักประมาณรุ่นปีที่แล้วหรือปีนู้นนะฮะแต่ว่าของใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยแกะมารีวิวแล้วก็เก็บกลับเข้าไปกล่อง แล้วก็จำไม่ได้ว่าทาง Infinix เนี่ยน่าจะฝากไว้ให้ผมเลย แล้วผมก็เลยลืมไปเลยแล้วก็มาเจออีกทีหนึ่งครับ ก็เลยคิดว่าเอามาแจกคุณผู้ชมดีกว่ายังไงเนี่ยเปิดเครื่องมาเนี่ยของใหม่ๆยังใช้งานได้อยู่แน่นอนนะครับแต่สเปคอาจจะไม่ทันสมัยมากนะครับก็ถือว่าเป็นของดีอันนึงเลยล่ะนะครับอ่ะให้กันครับกับคุณผู้ชมที่ แม่วันนี้ครบรอบ1เดือน ถามคุณผู้ชมดีกว่าว่าทำไมผมถึงแจกเยอะขนาดนี้ <laughs> ลองตอบดูสิ อยู่ดีๆผมเป็นอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีๆละทิ้งซึ่งกิเลสทั้งหมดแล้วก็สละทรัพย์สลิงคารทั้งหมดทั้งปวง เอามาแจกให้หมดเลยนะครับ โอเค ลองตอบดูครับอยากรู้ว่าคำตอบไหนเด็ดๆนะฮะแล้วไม่ได้จบแค่นี้นะฮะวันนี้เป็นวันที่30ก็จริงเรายังไม่หยุดแจกครับนะฮะเรายังมีของอีกเพียบเลยเนี่ยวางอยู่ข้างล่างในตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับอยากได้อะไรอยากได้อะไรมั่งอยากได้ไมโครโฟนไหมเอาไว้ใช้กับมือถือ หูฟังก็ยังมีอีกนะฮะอุปกรณ์ network ก็ยังมีอีกนะครับที่ชาร์จไร้สายก็ยังมีเยอะแยะหมดลำโพงบลูทูธเอาแบบไม่ใช่ของ OnePlus นะอันนี้เป็น JBL ก็มีอู้หูเป็นไงสุดยอดนะผมกะจะแจกไปเรื่อยๆเลยลองมาลุ้นกันต่ออีกทีหนึ่งนะ Milestone ต่อไปของเราคือ เราจะแจกถึงวันตรุษจีนได้หรือไม่ มาลุ้นกันครับ